สวัสดีครับ ชื่อฐิติเทพสุ่มสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อฟีฟ่าตอนนี้อยู่ม.5 ครับ เรียนจบแล้วก็รู้สึกดีใจครับ เรียนมานานอยู่เหมือนกันครับ ตอนแรกก็คุณพ่อเลือกให้เรียนครับ แต่ว่าพอเรียนไปเรื่อยก็เห็นว่าภาษาอังกฤษดีขึ้นครับ เรียนแล้วชอบครับ ก็รู้สึกไม่ยากมากครับ แต่ว่าต้องค่อยๆใช้เวลาทำความเข้าใจไปเรื่อยๆครับ รู้สึกชอบครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปใช้แบบดูหนังสื่อสารอะไรต่างๆ ได้เยอะขึ้นเยอะเลยครับ ก็เริ่มเรียนคุมองตอนแรกคือประมาณอนุบาล3ครับ เริ่มเรียนวิชาเลขกับไทยก่อนฮะ แล้วพอประมาณป.2 ป.3 ก็มาเรียนภาษาอังกฤษครับ จนจบประมาณเกือบ10 ปีได้ครับ ใช้ได้จริงครับ ก็ใช้เพิ่มเกรดในห้องแบบทำให้เข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับ ทั้งใช้ดูหนังได้ด้วยครับ ชอบเรียนออนไลน์มากกว่าครับ รู้สึกว่าประหยัดเวลาเดินทางฮะ แล้วก็ได้เลือกเวลาเรียนที่แบบตัวเองต้องการเรียนได้ครับ แล้วก็สุดท้ายคือรู้สึกว่าเรียนไม่ต่างจาก onsite ครับ เพราะว่าได้คุยกับคุณครูเหมือนกันครับ ก็เริ่มจากทำให้ตอนแรกเนี่ยพื้นฐานภาษาอังกฤษดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเวลาทำความเข้าใจอะไรก็รู้สึกว่าสามารถไปได้เร็วขึ้นในวิชาภาษาอังกฤษครับ ก็มีบ้างครับ เป็นช่วงที่แบบขี้เกียจทำการบ้านอะไรเงี้ยครับ แต่สุดท้ายก็คือแบ่งเวลาจัดสรรเวลาของตัวเองให้ดีๆครับ แล้วก็ทำตามแผนให้ได้ครับ อยากเป็นหมอครับ เพราะว่าชอบครับ อยากขอบคุณพ่อแม่แล้วก็คุณครูทุกคนครับ ที่ช่วยให้เรียนภาษาอังกฤษมาจนจบได้ครับ ก็อยากให้พยายามต่อไปนะครับ บางช่วงนี้อาจจะมียากบ้างท้อบ้าง แต่ว่าสุดท้ายเราจะผ่านไปได้ครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับคำถามคืออะไรนะครับ ชอบสนุกไหมใช่ไหม
ชอบภาษาอังกฤษไหมเพราะอะไรเอาใหม่นะ
อ๋อชอบ ได้ครับ ครับ ตอนแรกก็คุณพ่อเรียกให้มาเรียนครับ แต่พอเรียนไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าแบบช่วยเพิ่มพื้นฐานภาษาอังกฤษให้คุ้นเคยมากขึ้นนะฮะให้รู้สึกใช้แล้วรู้สึกเอาใหม่ด้วยครับ